ได้ไหม5 4 3 2
แป๊บนึงกันหลังพี่เดี๋ยวเราไปนะไปนะ
ติดตรงนี้ปั๊บ ต้าวหยองเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้งานเยอะมาก
ก็ ตอนนี้ก็วันนี้ก็เพิ่งมาไปงานศพกับคุณพ่อมาครับผมก็เลยอาจจะไม่ได้เต้นแต่ก็ยังทันร้องอยู่รีบมากเลย
ค่ะ จริงๆปีนี้มันเป็นปีทองของเราเลยไหมคะน้องต้าวหยอง
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็ไปเรื่อยๆตามที่คุณพ่อรับงานนะครับผมก็ไม่ได้แบบ เกี่ยวว่างานนี้ผมจะต้องแบบไม่ต้องไปนะคือตอนนี้คือรับตลอดรับทุกอย่างเลย
เพราะว่ามีงานภาพยนตร์ใช่ไหมเร็วๆนี้เลยที่จะเข้าโรง
พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้รอดูเลย
เอาเหรอได้ร่วมงานกับพี่พจน์อานนท์เป็นยังไงบ้าง
ชอบพี่พศถามว่า ร่วมงานกับพี่พศเป็นไงบ้างพี่พศจะเป็นคนที่ดุดุมากแต่ว่าก็ยังมีความแบบน่ารักอยู่แต่ว่าผมยังไม่เคยโดนพี่พศดุ เวลาไปเข้ากองกับแกปุ๊บผมก็จะเอาล่ะถึงซีนผมแล้วผมต้องทำให้ดีแล้วเพื่อจะแบบว่าไม่ต้องคัดบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นพี่พจน์ชมด้วยในเรื่องการแสดงว่าเราเล่นดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับผมก็พยายามที่จะดู เวลาไปเข้ากองกับกองอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดูศิลปินที่รุ่นใหญ่ที่เขาแสดงอย่างเงี้ยผมก็ไปแอบดูบ้าง <chuckles>
ตอนนี้คืองานละครถูกไหมงานภาพยนตร์พระเอก
ใช่ครับ
MV แล้วก็ไหนจะต้องเดินสายกับพ่อเออีกทีนี้เราแบ่งเวลายังไงดีกว่า
ก็ถ้าเป็น ต่างจังหวัดอย่างงี้ก็จะดูแล้วว่ามีงานกรุงเทพด่วน ประมาณบ่ายโมงได้ไหม10 โมงได้ไหมหรือ ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูว่าแถวต่างจังหวัดมีสนามใกล้ใกล้สนามบินไหมหรือไปกลับอย่างงี้ได้ไหมก็จะเช็คแต่ถ้าแบบขอนแก่นอย่างเงี้ยใกล้อุดรอย่างงี้ก็จะขึ้นขอนแก่นลงขอนแก่นแล้วก็ไปงานต่ออย่างงี้ครับ
อย่างนี้เราดูแลตัวเองยังไงดีกว่าต้าวหยองเพื่อแบบไม่ให้ป่วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรตัวเองเลยก็คือถ้ามีเวลาว่างแบบ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงอะไรก็ได้อย่างงี้ผมก็จะนอนแม้แต่ทุกผมจะนอนทุกที่เลยที่นอนได้อย่างเงี้ย
คือถ้าว่างเมื่อไหร่คือหลับได้ทันที
ใช่ครับ
จริงๆตอนนี้แฟนๆแบบรักต้าวหยองมากๆอยากจะขอบคุณอะไรแม่ๆแฟนๆอะไรกันหน่อยไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่อยู่เคียงข้างกันมาจะ4 ปีแล้วครับผมที่ยังไม่ไปไหนยังคอย support กันอยู่นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับผมอยู่กับผมแบบนี้ไปนานๆนะครับ
ต้าวหยองถามหน่อยช่วงนี้คือแบบหลายคนชื่นชมว่าเสียงแบบดีขึ้นมากอะไรเงี้ยอย่างนี้พ่อจะทำเพลงให้เราด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้พ่อก็ยังไม่ทำแต่ว่ายังมี เพลงพี่สอนน้องออกไปก็มี
ค่ะ
นายห้างนั่นแหละครับผมที่อยู่ท็อปไลน์ก็เลยแบบ ทำเพลงเดี่ยวให้ผมก็ยังคิดหนักอยู่ว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนเสียงดีอะไรอย่างเงี้ย
คือเขากำลังจะทำให้ใช่ไหม
ใช่ครับกำลังทำครับ
ก็คือคุยแล้ว
แต่ไม่คุยกับพ่อแต่ยังไม่คุยกับพ่อ
แล้วเขาในห้างได้บอกไหมว่าเป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไงหรือเป็นแบบแดนซ์แดนเต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นแนวแบบยังไงอะแบบ ผมอะยังจีบสาวไม่เป็นอะไรอย่างงี้ก็จะมี
ฟังแล้วโจ๊ะโจ๊ะอ๋อ
อย่าบังกล้องอย่าบังไฟค่ะ
เพลงโจ๊ะบ้าง
ค่ะ อ๋อเป็นเพลงเกี่ยวกับแนวจีบสาวอะไรด้วย
ครับ <chuckles>
จริงๆตื่นเต้นไหมถ้าจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้ร้องเพลงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่า1คือเราเคยทำเพลงที่ตอนที่ยังร้องไม่เป็น
ค่ะ
ออกไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็ยังเขินๆอายๆตอนที่ตัวเองมาฟังปัจจุบันนี้ก็ไม่กล้าเปิดเพลงตัวเองฟังเลย <chuckles>
เดี๋ยวก็ต้องรอดูต้องรอติดตามเพลงของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
แต่พูดขนาดนี้นี่ต้องมีเร็วๆนี้แน่เลยใช่ไหม
ก็
ต้องรอดู
ก็รอดูครับ
แปลว่าถ้าได้เพลงตัวเองนี่ก็คือจะต้องได้ร้องนำแน่นอนในวงอะไรอย่างงี้
ก็อาจจะมีแบบไม่อาจจะไม่ได้ทำโชว์อาจจะมีแบบแทรกเข้าไปในกอเตอร์อย่างงี้ครับผม
อ่ะโอเค ต้าวหยองขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ส่งกำลังใจต้าวหยองก่อน ไม่รู้ผลวิดิต